สบายดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านสู่ช่อง baanfai channel วันนี้พาท่านมาอยู่ท่ามกลางความสวยงามแห่งวัฒนธรรมและภูมิปัญญา วันนี้ผมพาท่านมาที่ร้านบ้านฝ้าย อำเภอเชียงของ ซึ่งเป็นร้านที่จำหน่ายผ้าทอไทลื้อ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงประวัติและความเป็นมาของผ้าทอไทลื้อของกลุ่มชาติพันธุ์ไทลื้อในอำเภอเชียงของ ว่าประวัติและความเป็นมาของผ้าทอไทลื้อและชนชาติพันธุ์ไทลื้อในอำเภอเชียงของจะเป็นอย่างไร เชิญท่านติดตามไปเลยนะครับ
บ้านหาดบ้าย ตำบลริมโขง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ถือเป็นชุมชนไทลื้อที่เก่าแก่ ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ทางตอนเหนือของอำเภอเชียงของ จากการเล่าขานของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านทราบว่า ชุมชนแห่งนี้อพยพมาจากสิบสองปันนา และเข้าไปตั้งรกรากในประเทศลาว และได้ย้ายถิ่นฐานมาที่บ้านหาดบ้ายในปัจจุบัน ชุมชนแห่งนี้ยังคงรักษาวิถีวัฒนธรรมของตนเองไว้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร และประเพณีวัฒนธรรม และสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการทอผ้าไทลื้อ อันเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนแห่งนี้ ผ้าซิ่นหรือผ้าถุง ถือเป็นผ้าทอที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนแห่งนี้ แต่เดิมนั้นการทอผ้ามีวัตถุประสงค์เพื่อการสวมใส่ในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่ปัจจุบันการทอมีการประยุกต์อย่างหลายอย่าง ผสมผสานลวดลาย สีสันสวยงาม ผ้าทอไทลื้อจึงถือเป็นมรดกแห่งภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของบ้านหาดบ้าย ที่สมควรจะต้องได้รับการอนุรักษ์ไว้ต่อไป ลวดลายผ้าทอที่นี่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ก็คือลายขอเครือ หรือลายดอกขอเครือ ลายอีบี้ตัวหนอน และลายตาไก่ หรือดอกหน่วยตาไก่ ทั้งสามลายนี้เป็นลายดอกเล็ก มีความละเอียดสวยงาม แต่ปัจจุบันก็มีการออกแบบเพิ่มเติม มีลวดลายต่างๆ มากมายหลายอย่าง ซึ่งทุกลวดลายได้เล่าถึงวิถีและความเป็นมาของชีวิตและวัฒนธรรมของคนบ้านหาดบ้ายแห่งนี้ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงองค์ประกอบของผ้าซิ่นไทลื้อ ว่าผ้าซิ่นไทลื้อนั้นมีส่วนประกอบอย่างไรบ้าง ที่เราเห็นกันทั่วไปว่า ผ้าซิ่นไทลื้อนั้นประกอบด้วยสามส่วน คือหัวซิ่น ตัวซิ่น และตีนซิ่น ทั้งสามส่วนประกอบกัน องค์ประกอบที่สำคัญนั่นก็คือหัวซิ่น ที่อยู่ด้านบนสุดจะประกอบด้วยก่านหัวซิ่น ต่อมาก็จะเป็นก่านหัวซิ่น และคิ้วหัวซิ่น ลำดับถัดมาก็จะเป็นมะเลี่ยมขั้นดอก ที่อยู่บนลวดลาย ถัดมาก็จะเป็นตัวซิ่น ซึ่งจะเป็นลวดลายทั้งหมด และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นตีนซิ่น ตีนซิ่นประกอบด้วยคิ้วตีนซิ่น หรือที่เราเรียกว่าตี๋นฮุง อันเป็นองค์ประกอบของผ้าซิ่นไทลื้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้ให้ความร่วมมือ ได้ภาพสวยๆ จากญาติพี่น้องทางบ้านหาดบ้าย ทำให้การดำเนินการถ่ายคลิปเป็นด้วยความสมบูรณ์ ฝากทุกๆ ท่านกดไลค์ กดติดตามที่ช่องบ้านฝ้าย